พี่โดกินอะไรเนี่ย
อะไรลูก
กะเพราไข่ดาวหิวเหรอ <laughs> เพื่อนๆครับ ปรากฏว่า เรา ไม่สามารถพัก ด้านบน เขายายเที่ยงได้ฮะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณ อินเทอร์เน็ต ผมทำงานไม่ได้ก็เลย ตอนนี้เรานี้เราขับรถเข้ามาที่ตัวเมืองปากช่องฮะ เรามาที่ rimtarninn ที่นี่ฮะ แล้วก็ก็เลยพักที่นี่แล้วก็น้องแดงจอดอยู่นี่ พักที่นี่แล้วก็เขามีร้านอาหารริมริมน้ำ ชื่อว่าร้านระเบียงน้ำนี่ผมไปจองที่พักเสร็จละให้ครูตั๊ก ไปนั่งที่ ร้านอาหารเขาก่อนครับไปเดี๋ยวเดินไปนั่งกินอะไรกันที่ ริมน้ำมาถึงแล้วจะนั่งตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้เลยเหรอ
อืมนั่งสบาย
นี่เป็นชิงช้านะ <laughs> อาโดไปนั่งชิงช้ากับแม่ไป นี่ฮะ เรามามืดค่ำแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็กินข้าวเช้าที่นี่คุณอาหารเช้าที่นี่
มีข้าวเช้าให้เหรอ
อืมโอ้ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกเลย น่าจะบรรยากาศดีนะเดี๋ยว มีอาหารเช้าด้วย เนี่ยชื่อร้านระเบียงน้ำ แต่เดี๋ยวบรรยากาศ ของที่นี่ พรุ่งนี้เช้าค่อยดูแล้วกันเนาะวันนี้เรามากินอาหาร <laughs> ก่อนขึ้นที่พักสั่งอะไรบ้าง
สั่งไปแล้ว สั่ง เนี่ยค่ะ อ่า ยำ ไม่ใช่ยำสั่ง
สั่งอะไรไปบ้าง
สั่งไปสามอย่าง
อืม
รอคุณค่ะ
สั่งอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวก่อนจะเปิดให้ดู นี่ค่ะยำผักบุ้งกรอบ
ให้ดูก็ต้องทางนี้
แล้วก็ลาบ
ยำผักบุ้งกรอบลาบเป็ดย่าง
เป็ดย่าง แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บอืม
ของพี่ดูก็ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
อืม
ง่าย
เออได้ยินเสียง ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยมาดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆมาแล้วกับข้าวนี่คืออะไรคุณ ยำอะไรนะกับข้าวเขาจานใหญ่เนาะ
ผัดผักบุ้ง อืมผัดผักบุ้ง
ยำนี่เหรอผัดผักบุ้ง
เออไม่ใช่ยำผักบุ้ง ทอดกรอบ
<laughs> ครูตักเบลอ สั่งเองบอกเอง <laughs> ผัดผักบุ้ง ยำผักบุ้งกรอบอ่าแล้วนี่ต้มแซ่บเหรอ
อืมก็ ต้มแซ่บกระดูกหมู
นี่ต้มแซ่บกระดูกหมู ใส่เห็ดด้วย นี่ฮะ อืม อ่า บอกไหนบอก ไม่ให้กินข้าวสั่งข้าวมาสองจาน อืม นี่อะไรนะ คุณตั๊กสั่งอะไรมานะเนี่ย
ไอ้ ลาบเป็ดย่าง
ลาบเป็ดย่างอืม เดี๋ยวพี่โดรอ เมนูพี่โดกะเพรา ของพี่โดมาแล้ว น้องขอขอถ้วยแบ่ง พี่โดกินอะไรเนี่ย
ผัดอะไรลูก
กะเพราไข่ดาวหิวเหรอ <laughs> หิวเหรอ
ชอบของพี่โดนะ
เออ
แม่ทำให้นะ
เดี๋ยวรอถ้วยแบ่งเดี๋ยวรอถ้วยแบ่ง พี่โดครับ
ดูครับ
โดครับ <laughs> โดมองอะไรมองโคมไฟ <laughs> อืม
พี่โดเลยมาแล้ว
อืม อ่ะถ้วยแบ่งเอาถ้วยแบ่งให้พี่โด ขอน้องขอช้อน ช้อนช้อนช้อนอะไรช้อนตักแกงเนี่ย เอาช้อนอย่างนี้อีกอัน
นี่ไงนี่ไง
โดเขาจะกินช้อนกับช้อนไง
ช้อนตะกอน
อ๋อ ขอ
ช้อนนี่อีกคู่
ช้อนกับส้อมอืม
ใจยัง
โดเขาจะกินช้อนกับช้อน
ครับ
ตามสไตล์เขา สไตล์พี่โดโดคือช้อนกับช้อน
อืม
ระวังแก้ว
โอ้ พูดจริง
ก็ ที่จริงข้างบนนู้นบรรยากาศดีนะคุณยอดเขายายเที่ยงอะ
อืม
อะไรร้านอะไรนะพา
อันนี้ก็ได้เนี่ย
แต่ว่า เสียอย่างเดียวไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณนี่
ไม่มีสัญญาณเน็ต
ไม่มีสัญญาณเน็ตนี่อยู่ไม่ได้เลยฮะ
ติดต่อใครไม่ได้เลย
ทำทำงานทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องเข้ามาในเมือง ก็ คืนนี้เราคงนอนพักกันที่นี่เนาะคุณเนาะ กินข้าวอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวก็ขึ้นไปดู ห้องพักกัน
เอาทุกอย่างนะ เอาแบบไหนคะ
ค่ะ มีอะไรอีกอย่างเลยนะหลนอะไรนะ
หลนหลนปูเค็ม
อ่าหลนปูเค็มอีกอย่างหนึ่ง
เอาแค่นั้นหรอ
จ้ะ เอาเอาช้อนขาวมาอีกอันก็ได้อ่าครับครับ โอเค ตอนนี้กี่โมงล่ะเรามาถึงทุ่มหนึ่งพอดีเนาะ
อืม
เรามาถึงหนึ่งทุ่ม ขับลงจากยอดเขายายเที่ยงฮะมาเข้ามาที่อำเภอปากช่อง หนึ่งทุ่ม อืม
อร่อยมาก
อืม ตักกิน
อืม
ลาบ
ลาบเป็ดย่าง
ลาบเป็ดย่างโอ้ ผัดกะเพราคลุกฮะ เห็น พี่โดไม่ได้กินเมนูนี้มาหลายวันแล้วนี่ใช่ไหม <laughs> ร้องหามาหลายวันแล้ว นี่ครับบรรยากาศดีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ดูแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวบรรยากาศของที่พักให้เพื่อนๆดูนะฮะเพื่อนๆก็ติดตามในคลิปต่อไป แต่เดี๋ยวจะไปเดินตลาดเช้าปากช่องด้วย จะปล่อยให้ครูตั๊กกับพี่โดนอนตื่นสายๆฮะ แล้วเดี๋ยวจะไป เดินตลาดเช้าปากช่อง อืม อ่ะผมชิมอย่างแรก ลาบเป็ดย่างเนาะ วันนี้เมื่อเช้าก็กินเป็ด กินข้าวหน้าเป็ดอันนี้ลาบไม่เป็นไรไม่เหมือนกัน อืม
ใช่แล้ว
กินกับข้าวครับ อืม อืม อร่อยนะ
รสชาติเข้มข้นนะ
กินไปก็ เงียบๆดีฮะ ได้ยินเสียง
มีแต่ครอบครัวเรา
ได้ยินเสียงน้ำตกอืม
มีแต่ครอบครัวเราครอบครัวเดียว
น้ำตกเป็นฝายอะเนาะ รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า อืม จะชิมอันนี้ ขอเขาเป็นช้อนหรือเปล่า ไม่อันนู้นอ่ะอันนั้นอะไรเป็นอ่าเป็นส้อม อืม แล้วก็น้ำยำใช่ไหม
อืม
โอ้น้ำยำเขามีเป็นแบบ อะไรหอมทอดหรือกระเทียมทอดนะกรอบๆอืม
กระเทียมเจียว หอมแดงทอด
แล้วมีกุ้งเนาะ มีกุ้ง
กุ้งสด
อืมไม่ต้องรีบร้อนฮะเดี๋ยวกินเสร็จเราก็ เข้าที่พักนอนเลย <laughs> นี่ฮะ อืม อืม อร่อย น้ำยำเขาเปรี้ยวๆนะคุณ เปรี้ยวๆมันๆ อืม กรอบ อืมเสียงครูตั๊กเคี้ยวกล้วมเลย
กรอบ
ซี่โครงเหรอ
กระดูก อ่อน
หอมแดงดีกว่า หอมแดง กินไปดูฝาย น้ำ เดี๋ยวถามน้องคนนี้เป็นแม่น้ำหรือเป็นอะไร เป็นน้ำอะไร อืม กับข้าวที่เขาจานใหญ่จัดเต็มเอออ๋อมาเป็นลูกมะพร้าว
ขออนุญาตนะคะ
ใส่มะพร้าวมาเลยเนาะ น้องถามหน่อย อันนี้คือแม่น้ำหรือเป็นคลองอะไรเนี่ย
เป็นน้ำไหลมาจากเขาใหญ่
อันอันนี้คือเขาเรียกว่าลำตะคอง
ค่ะ
อ๋อเนี่ย อืม น้ำไหลมาจากเขาใหญ่ เนาะ ใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยอันนี้ หลนปูเค็ม หลนปูเค็มฮะครูตั๊ก อืมอ่ามา หลนปูเค็มครูตั๊กกินถึงไหมเนี่ย อืม ผมจะ ยึกอยากจะกินผักเยอะๆฮะนี่อันนี้อะไรนะ ขมิ้นขาว ขมิ้นขาว อืม อืม หลนปูเค็มไหนขอดูหน่อย นี่ปูเค็ม หลนปูเค็มฮะ อืม ที่จริงมื้อนี้คือมื้อกลางวันกับ มื้อเย็นรวมกันใช่ไหมเพราะว่าเรา กินอะไรมานิดหน่อยตอนที่เรา ตอนที่เรา อยู่ที่อะไรนะ ทุ่ง นั่นแหละกลางวันกินแค่นั้นแหละทุ่ง กังหันลม เขายายเที่ยง <laughs> นี่ฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้องพรุ่งนี้เช้าเอ่ออาหารเช้าเป็นเป็นอะไรอะทานที่นี่ใช่ไหม เป็นเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นยังไง
คะ
อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นยังไงครับ
อาหารเช้า
เบรคฟาสต์ที่มีก็ไข่กระทะพวกไข่กระทะข้าวต้มข้าว
อ่า
แต่ว่าเขา
ผัดนะครับ
มามา
ให้เลือกนะคะ
แต่แต่
อ่าให้เราเลือก
มีสี่ชุดสามารถเลือกได้ชุดใดชุดหนึ่งต่อคนนะครับ ตอนลงมานะครับ
อืม
ตอนเช้าลงมาถึงจะเจอครัวนะครับ
ครับ
สามารถแจ้งกับหน้าครัวได้เลยว่าวันนี้เราว่าตอนเช้า สมมติคุณพี่เลือกข้าวต้ม
ข้าวต้ม
พี่คนนี้เลือกข้าวผัดอีกคนนึงเลือกไข่กระทะ
อ่าก็ได้ได้คนละอย่าง
สามารถเลือกได้คนละอย่าง จะเป็นเซตครับ
แล้วก็จะมีขนมปังน้ำส้ม
อืม อ๋อ
อะไรอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
โอเคกาแฟ
กาแฟ
โอเค ก็ standard ของอาหารเช้า อืม เนี่ยครับ อาหารเช้าส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ผมเลย ชอบไปเดินตลาดเช้าแล้วซื้ออะไรกระจุกกระจิกมา เนาะคุณมาทานได้
มันลากเหมือนลากเรานี่
อืม หอมปูเค็ม แล้วมันกะทิ เขามีเนื้อมะพร้าวด้วยไง คุณเขาขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยไง
อ่า
อืม อืม กินหลนเยอะๆ กินอย่างนี้ดีกว่า เคี้ยวปูเลย จะได้ได้รสชาติของปูโดยแท้ อืม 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 ให้ได้รสชาติหลนปูต้องเคี้ยวปู อืม อืม คุณเอากระดาษมาสองสองสามแผ่น จะคายปูหวัง เคี้ยวดูดเอา ความเค็มของปูแล้วก็คายออก อืม นะครับ ตักนี่อร่อยเอาเลย เอาไหมตักให้ ปูไปด้วยอ่ะ อืม อืมอีกหน่อยเอาเนื้อมะพร้าวไปด้วย อืม
ปกติน้ำน้ำสายนี้จะใสกว่านี้นะครับ
หืม
ปกติน้ำสายนี้มันจะใส พอดี เมื่อวันก่อนน้ำท่วมทีสี่ครับ เห็นไหมครับจะเป็นรอยโคลนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอ่ะน้องมาอธิบายสิ เนี่ยได้ผู้รู้มาแล้วน้องบอกว่าไหนพูดใหม่เมื่อกี้ปกติ
อ่าปกติ น้ำแม่น้ำสายนี้จะใสกว่านี้ครับ
จะใสเนาะ
พอดีใช่ครับพอดีสองสามวันนี้ฝนตกมา
ช่วงนี้ ฝนตกหนัก
ร้านเราจะมีชั้นเป็นเขาเรียก P ครับ P หนึ่ง P สอง P สาม P สี่นะครับ
อืม
พี่ดูจากรอยนะครับ P สี่เพิ่งน้ำลดนะครับเพราะน้ำ
อ๋อน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะที่เห็นขอบขาวนั่นน่ะ
ครับยังเป็นโคลน ใช่ครับยังเป็นโคลนอยู่เลยครับเห็นไหมครับ
น้ำท่วม อ๋อน้ำถึงนั่น
ใช่ครับเพิ่งลงเพิ่งลงวันนี้ตอนเช้า
น้ำเยอะ เออเพิ่งลงไป
ครับ
แล้วเคยถึงไหนเคยถึงบนนี้ไหม
เคยถึงบนนี้เลยครับ
เคยถึงบนนี้เลยเหรอ
ไปที่มีเมื่อสองเมื่อสองปีที่แล้วที่มีข่าวน้ำท่วมปากช่องครับ
อืม อืมอืมอืม
ขึ้นถึงถนนเนาะ
ขึ้นบนนี้เลยเพราะมันสูงมากเลยนะอ๋อมันขึ้นถึงถนนมันก็ต้องถึงตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
แม้แต่เมื่อกี้ผมเดินเดินมาห้องอาหาร
แม่น้ำสายนี้จะลงมาจากเป็น แม่น้ำลงมาจากเขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ไหลไป สะพานเขากลางเมืองนะครับแล้วก็จะลงลำตะคอง
อืม อ
เขื่อืนทางลอยลำตะคองที่มี
ม ก็ไปเป็นน้ำอยู่เก็บอยู่ในลำตะคองอืม
ใช่ครับที่เป็นเทศกาลกินปลาครับเส้นเดียวกันเลย
ครับ ก็
ถึงใช่ใช่
ถ้าถึงถนนก็แปลว่าสูงมากครับเพราะเมื่อกี้ผมเดินมา ห้องอาหารเนี่ยก็ลงบันไดมาสี่ห้าขั้นอ่ะ
เปิดข่าวดูนะครับน้ำท่วมปากช่องมีข่าวลง
อืมใช่ <laughs> ดีฮะได้บรรยากาศ
ครับ
มีหน้าหญ้าขึ้นเขียวใช่ <laughs> ไม่ใช่
หญ้าเทียมครับ ถ้ามันน้ำท่วมมันจะดูง่ายเลยครับมันจะมีโคลนติดกับหญ้าหญ้าจะเขียวเหมือนกัน
หญ้าปลอม อืม เลยเป็นหญ้าปลอมไปก็ดีได้บรรยากาศฮะ
ใช่ครับมันแม่น้ำ
อืม ดี
สีน้ำจะใสหน้าหน้า
รอครับตรงนี้พอแล้ว
มากินมีโต๊ะน้อยๆก็น้องก็มาชวนคุยด้วยดีฮะได้ความรู้
ใช่ จ้า
เดี๋ยวพักนะ
อืมอืมอืม อืม อ่ะขอหน่อย อืม น้ำจิ้มมาราด
แต่ไม่ให้พูดว่า
อืม
ไม่จะอ่ะ
เออพี่โอโดกินได้อันนี้ อันนี้เป็ดกินไหมลาบเป็ดลองเลยลอง ขอน้ำราดหน่อย นี่ครับ
ไม่น่าเลย
อืม วันนี้กะจะไม่กินข้าวให้หมดฮะจะกินแค่แค่แค่
จานไป
แค่นี้แค่นี้ไม่กิน เพราะเดี๋ยว ง่วงเพราะคืนนี้ต้องต้องทำงานยาววันนี้
อืมอืม
วันนี้ช่วงเช้าไป ตรวจสุขภาพตามรอบที่หมอนัด แล้วก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็ออกเดินทางมาถึงนี่
จานไป
มันก็เลยทำให้เวลาของเราล่วงเลยกันไปเนาะ ก็ คืนนี้ก็คงต้องอยู่ยาวๆทำงานต่อครับ อืม ตามภาษาของนักเดินทาง
ตรงไปไม่เจอ
เที่ยวไปไม่กลับบ้าน
เมื่อยามเห็น
อืม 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 น้องผู้ชายที่เป็นพนักงานต้อนรับเขาดีอ่ะ
ตรง
พูดคุยให้ข้อมูลแขก อืม อร่อยนะผักบุ้งกรอบ อืม แบบนี้
ขออนุญาตเติมน้ำ
อืม โซดาจ้ะ อืม อันนี้อร่อย ครูตั๊กชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมโดตักเลย
อืมกุ้งสด
อร่อย อร่อย หลนปูเค็ม
อืม งงครับ
อืม เขามีไข่เค็มด้วย อืม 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 ข้าวโพดอ่อน โอเคครับ โย ถ้าชอบ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจอโดโด้พาเที่ยวนะครับเจอกันเดินไปครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอืม
คลิปนี้คงเท่านี้นะคร
อืมอืมั
บ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
อื ม
อืม
สวัสดีค่ะ
ตรงนั้น
บ๊ายบาย
อื
เดินมาเดินไปสวัสดีครับอืม
ม
ขอบคุณ